ต้องอัปเดตระบบหน่อยถ้าหากประชาชนเขาเขาได้รับความเดือดร้อนจริงๆไม่ใช่แค่ผมคนเดียวอย่างถ้าเป็นคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยตอนนี้มีอาการชัดสุดคือตอนนี้มันชาซี่ที่ฉีด คือข้างซ้ายจากช่วงแขนนะครับแล้วก็ขาชาไปซีกหนึ่ง ก็จะมีอาการใจสั่นร่วมด้วยเป็นตลอดตอนช่วงแพ้ใหม่ๆอ่ะจะเป็นแบบ
อืม
แพ้ตลอดไม่มีไข้มีอะไรตลอดเลย
มือมือชาแขนชาอะไรตัวนี้ มันมัน
เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับมันก็มันมันมันบวมด้วยมันเนี่ยกดไปแล้วมันมันชา ช่วยจับชามชามอะไรที่ที่หนักๆหน่อยไม่ได้มันมันอ่อนมือไปหมดเลยครับแค่แค่ข้างนี้ครับแต่ข้างนี้ไม่เป็นไรผมเป็นนักกีฬาเล่นเท่าไหร่ไม่เคยเหนื่อยเลยแต่ตอนนี้เดินแค่จากตรงนี้ไปไม่ถึง
ได้
ห้าร้อยเมตรเนี่ย เหนื่อยมากมันเหนื่อยแบบเหนื่อยหอบเหนื่อยง่ายมากเลยผมก็แบบไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยครับปกติไม่ไม่เคยแพ้อะไรแบบนี้
ฮะไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยแพ้อากาศ
ครับ
ออกมาข้างนอกแล้วมัน
ไม่เคยแพ้อะไรพวกนี้เลยเหรอ
แพ้อากาศคือแพ้แค่มีแค่น้ำมูกไหลแบบนิด
มันมันมัน
อ๋อภูมิแพ้ภูมิแพ้
ๆใช่เป็นภูมิแพ้เฉยๆแบบเบาๆไม่ได้หนักขนาดนั้น
ก่อนหน้านี้นี่ผื่นขึ้นเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ถ้ามันขึ้นนะมันจะแดงทั้งทั้งเนื้อเลยผื่นเหมือนผื่นลมพิษเป็นอย่างตัวนี้ใช่ไหมครับ
เลยใช่ไหม
อย่างตัวตัวเนี้ยที่ที่ที่แดงๆอย่างเงี้ยอันนี้คือแพ้แล้วก็เจ็บ เหมือนกันครับขึ้นเหมือนกันเป็นตุ่มแดงๆเหมือนกัน มันก็จะมีรอยแดง
มืออะไรมีไหมไม่มี
ช่วงตอนนี้ยังไม่มีมีอาการวันที่เจ็ดนั่นเลยครับ
แล้วก็วันที่แปดก็
วันที่แปดก็ไปหาหมอตอนแรกไปรักษาตอนเช้าก่อนเขาให้เป็นผู้ป่วยนอก
อาการ
อาการคือตอนแรกพอฉีดเสร็จกลับมาบ้านก็มานอนตรงนี้แหละวันที่วันที่ฉีดเลยนะแล้วรู้สึกปวดท้องแล้วสักพักนึงมันเริ่มเวียนศีรษะละไปเปิดดูเว็บเอ้ามันอาการไม่ข้างเคียงไม่พึงประสงค์หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเราก็เลยเราก็เลยพักไปสักพักนอนพักต่อแล้วก็ทานอะไรไม่ได้ทานไป อ้วกหมดเลยจนถึงจนถึงตอนนี้ผมก็ทานอะไรทานข้าวได้ไม่เยอะเลยจาก
แล้วหมอเขาวินิจฉัยยังไง
เขาก็วินิจฉัยว่าแพ้วัคซีน
แล้วอาการที่จะให้เราคือแค่ลักษณะบรรเทาเราตอนนี้คือใช้วิธี
ก็ให้ทานยาแก้แพ้รักษาประคองตามอาการไป
ที่จากโดยที่โรงพยาบาลอาการโดยรวมของน้องเขาเป็นอย่างไรบ้างที่รับทราบข้อมูล
เอ่อรับทราบข้อมูลตอนแรกก็มีอาการปวดแขนนิดๆเนาะ
ครับ
แล้วกลับมาบ้านแล้วก็มีอาการพออีกวันหนึ่งก็ ไปโรงพยาบาล
ถือว่าเป็นรายแรกของอำเภอแจ้ห่มใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นอาการอย่างนี้ก็เป็น เป็นรายรายแรกนี้ไม่ใช่ครับรายแรกก็จะมีเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะครับเนาะที่ว่าแพ้แล้วก็มีอาการชาเนาะ นั้นก็รักษาก็หายภายในสองวันครับ
อืม
ของน้องเป็นแอสตราใช่ไหมครับ
ของเราเป็นแอสตราเป็นรายแรกของแอสตราครับ ตอนนี้ก็เบื้องต้นตอนนี้ก็คือได้กรอกคำร้องที่ว่าของสปสชเนาะแล้วก็จะมีต้องการในเรื่องของใบรับรองแพทย์ที่จะไปไปยื่นที่ต้นสังกัดจะได้
ต้นสังกัด มากระทบต่องานครับ
เออไม่ได้กระทบต่องาน